รายงานความคืบหน้าในการมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวน สภ.กระทุ่มแบนมื้อนี้ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำปลายมาศ6นายและก็ประชาชนคนหนึ่งในข้อหาให้หรือให้สินบนเจ้าพนักงานความคืบหน้าตอนนี้เวลาประมาณ19 20:40 น. 20:40 น.กำลังลงประจำวันอยู่แต่ว่าคาดว่าน่าสิมื้อนี้น่าสิถ่ายทอดสด ทางช่อง YouTube บ่ทัน เลยขอเลื่อนไปเป็นเวลา 23 นาฬิกาครับ ตอนนี้ทั้ง ร้อยเวร กำลังลงประจำวันอยู่ครับ คาดว่าอีกประมาณสัก30 นาทีน่าสิเสร็จ มื้อนี้รถชนกันหลายอยู่ที่เขตกระทุ่มแบนนะ จึงรายงานความคืบหน้าให้ทราบนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพนักงานสอบสวนที่ท่านเฮ็ดคดีตั้งแต่4 โมงอะ16 17 18 19 20เกือบ5 ชั่วโมงอะมาอยู่นี่ คัก ทนแต่ว่าบ่ท้อครับทน สีทนได้สีทนได้ ขอบคุณครับรอพอกันเวลา 23 นาฬิกาด้วยกัน